สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด 5.5 ตันอยู่ มีตู้เก๋งมาพร้อม คันนี้คือ เป็น1 choice ที่ให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับสำหรับรถขุดที่ราคาไม่แพงก็คือยี่ห้อ IHI 55NS นั่นเองนะครับผม คันนี้จะมีขนาดไซส์ 5.5 ตันนะครับ ตัวนี้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยเดิมกันเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้เป็นวิดีโอที่เราถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมสภาพโดยรวมรอบคันนะครับ ก็สีสันเป็นสีเดิมๆเลยนะครับผม แล้วก็ตู้เก๋งภายนอกภายในสภาพ สวยกริบเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับ วิดีโอตัวนี้เรามีการถ่ายวิดีโอการ test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมด้วยนะครับผมก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ บุ้งกีเป็นบุ้งกีเดิมๆนะครับ ฟัน 5 ซี่นะครับ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 50 เซนได้นะครับ บุ้งกีถือว่าสภาพสวยนะครับ มีแก้มทั้งสองข้างด้วยนะครับผมก็ บูชสลักอะไรก็แน่นเลยทีเดียวนะครับผมบูมอาร์มเป็นสีเดียวกับ ตัวรถทางด้านหลังนั่นเองนะครับผมก็เป็นบูมตรงนะครับ boom arm สวยเดิมไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ มีโลโก้ IHI เห็นเด่นชัดอยู่ตรงกลางของตัว boom arm นั่นเองนะครับผม มาดูที่ body ตัวรถคันนี้นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ทรงมนหน่อยนิดนึงนะครับ มาพร้อมกับตู้เก๋งก็กระจกมาครบทุกบานนะครับ ก็กระจกก็สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ ประตูก็สภาพสวยเดิมเลยทีเดียวนะครับผม ตู้เก๋งอันนี้เป็นตู้เก๋งสีขาวนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยข้างล่าง สีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางด้านหลังก็เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมก็มองแล้วก็เป็นสีประจำของรถขุด IHI นั่นเองนะครับผม ส่วน ทางภายในห้องคนขับนะครับ ก็กว้างขวางครับ ตัวนี้เป็น control สั้นด้วยนะครับผมซึ่งอยู่ซ้ายและขวาของตัวคนขับ คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับ ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้า ตัวนี้จะมีตัวเหยียบเดินเร็วเดินช้านะครับ ก็อยู่ทางเท้าเหยียบทางด้านซ้ายมือของคนขับ และตัวนี้ยังสามารถพับคอตัวบูมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็มี option เพิ่มเติมให้มา ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถขุดคันนี้ ถัดมาเรามาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็ฝากระโปรงคันนี้ก็สามารถเปิดห้องเครื่องยนต์ก็เห็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนั่นเองนะครับ ฝากระโปรงอันนี้ห้องเครื่องยนต์ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถเห็นได้ทุกซอกทุกมุมของเครื่องยนต์เลยทีเดียวนั่นเอง ส่วนถังน้ำมันดีเซลก็จะอยู่ทางด้านหลังนั่นเองนะครับผม ส่วนถังน้ำมันไฮดรอลิกก็จะอยู่ทางด้านข้างของขวามือของคนขับ แบตเตอรี่อยู่ทางด้านข้างขวาของคนขับอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับผม สำหรับช่วงล่างคันนี้เอวแน่นนะครับ ช่วงล่าง ก็มาพร้อมกับแท็กเหล็กมีใบมีดด้านหน้ามาพร้อมนะครับผมก็สามารถ เดินเหินคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับเหยียบเดินเร็วเดินช้าก็เดินได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับผมผ่านดันก็กดมีกำลังดีเลยนะครับสามารถยกตัวลอยได้สบายๆนั่นเองนะครับบูมตัวนี้สามารถตักขึ้น6ล้อได้ด้วยนะครับสามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆเลยนะครับผม สำหรับรูปภาพเพิ่มเติมเราแปะไว้ให้ลูกค้าได้รับชมที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับลูกค้าก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยสภาพบริเวณโดยรวมรอบคันนะครับรถขุด IHI 55NS คันนี้นะครับร้าน2รถสวยเสนอขายอยู่ที่ 419,000 บาท 419,000 บาทบอกได้เลยว่าราคานี้ไม่แพงเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถขุดมีเก๋งไซส์ 5.5 ตันอยู่ สามารถติดต่อเซลล์ฝ่ายขายด่วนได้เลยนะครับ 061-696-0160 061-696-0160 นะครับก็อย่าลืมรีบจับรีบจองกันเข้ามาเลยนะครับผมและคุณจะไม่พลาดรถขุดสินค้ารายการนี้นะครับร้าน2รถสวยสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยเรายินดีถ่ายวิดีโอ ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชม แบบเรียวๆหรือจะวิดีโอคอลให้ดูรถกันก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมส่วนท่านใดที่สะดวกมาดูรถก็สามารถมาดูได้เลยนะครับที่ร้านอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับสินค้าดีๆมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ